นะคะ ข้อนี้ทำงานแนวอะไร ครูช่วยคิดด้วยข้อนี้ทำงานแนวอะไรครับ
อุ้ยครูคะมันกำลังมาตามมันกำลังจะมากินหนูแล้ว
เอาเร็วๆหลบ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 
หนู ถ้าเราออกจากเขาก็คือมันก็คือแพ้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คำนวณมันไม่ได้เวลามันไม่ได้หมดเนี่ยใช่ไหม คำนวณให้ได้ลูกข้อนี้ครูช่วยคิดนะคะข้อนี้มันทำงานแนวไหนลูก
ครับผม จากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่ง
ทีนี้
แนว ดิ่งเลยครับ
แนวดิ่งรู้สึกมันเล่นยากไหมเพราะเราต้องหนีก่อนเลยยังไม่ทันคิดใช่ไหม
เยอะ ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะครูเล่นยาก
งั้นเอาไหนเอาไหนดี
นี่ครับ
เอา
เอาที่เป็น
หนูชอบเครื่องบิน
เกมโชว์ไหม
<laughs>
เอาที่เป็นเกมโชว์ไหม
มันจับเวลาใช่ไหมเอ้ยจะตายแล้ว
อ่ะ ตายแล้วตายแล้วพับตายแล้ว เอาที่เป็นเกมโชว์มันจับเวลาเนาะ เอาอันแรกไหม
อันแรกคือ
เอาอันแรกที่เป็นคำถามอะค่ะเป็นควิซเฉยๆอ่ะลองหลายๆแบบกันแล้วกันนะคะลองหลายๆ
ครับลองตอบ 1,500
ลอง
แบบกันแล้วกันเนาะเพราะอันเนี้ยมันต้องกังวลว่า
ลองอะไรนะ
<laughs> ไอ้พาวแกโดนมันกินไปแล้ว <laughs> คือ
อยู่นะ
ไอ้ยังคิดไม่ได้เลยแล้วก็ทีเนี้ยก็ต้องเดินหนีตัวไอ้สีฟ้าไม่ให้กินเราด้วยไงใช่ไหม
อืม ครับ
เออ
แท็กทีมครับ
ถูกเวลาเราถูกมันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็เครื่องหมายถูก
ใช่ใช่ถ้าถูกก็จะเป็นสีเขียวถ้าผิดก็จะเป็นสีแดง
โอเคค่ะ
โอเค อันนี้ของพับอ่ะโอเคพับแชร์เล่นให้ดูเลย
เห็นไหมครับเห็น
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็นหน้าจอพับ เออเออ <laughs> อะละละละไปแล้วไปแล้ว พับต้องคำนวณก่อนว่ามันตอบเท่าไหร่ นะคะ ข้อนี้ทำงานแนวอะไร ครูช่วยคิดด้วยข้อนี้ทำงานแนวอะไรครับ
อุ้ยครูคะมันกำลังมาตามมันกำลังจะมากินหนูแล้ว
อ่ะเร็วๆหลบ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 
หนู ถ้าเราออกจากเขาก็คือมันก็คือแพ้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คำนวณมันไม่ได้เวลามันไม่ได้หมดเนี่ยใช่ไหม คำนวณให้ได้ลูกข้อนี้ครูช่วยคิดนะคะข้อนี้มันทำงานแนวไหนลูก
ครับผม จากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่ง
ทีนี้
แนว ดิ่งเลยครับ
แนวดิ่งรู้สึกมันเล่นยากไหมเพราะเราต้องหนีก่อนเลยยังไม่ทันคิดใช่ไหม
เยอะ ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะครูเล่นยาก
งั้นเอาไหนเอาไหนดี
นี่ครับ
เอา
เอาที่เป็น
หนูชอบเครื่องบิน
เกมโชว์ไหม
<laughs>
เอาที่เป็นเกมโชว์ไหม
มัน
เออ
อ่ะ
จับเวลาใช่ไหมเอ้ยจะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วพับตายแล้ว เอาที่เป็นเกมโชว์มันจับเวลาเนาะ เอาอันแรกไหม
อันแรกคือ
เอาอันแรกที่เป็นคำถามอะค่ะเป็นควิซเฉยๆอ่ะลองหลายๆแบบกันแล้วกันนะคะลองหลายๆ
ครับลองตอบ 1,500
ลอง
แบบกันแล้วกันเนาะเพราะอันเนี้ยมันต้องกังวลว่า
ลองอะไรนะ
<laughs> ไอ้พับแกโดนมันกินไปแล้ว <laughs> คือ
อยู่นะ
ไอ้ยังคิดไม่ได้เลยแล้วก็ทีเนี้ยก็ต้องเดินหนีไอ้ตัวไอ้สีฟ้าไม่ให้กินเราด้วยไงใช่ไหม
อืม อืมครับ
เออ
Tag team ครับ tag team อีกคนนึงเล่นอีกคนนึงคิด
เออแท็กซี่ เออใช่ถ้านั่งอยู่ด้วยกันนะอีกคนนึงหนีไปอีกคนนึงแบบกินไป นะคะ
ครูคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราค่ะ
หนูจะบอกว่า หนูยังคิดไม่เสร็จเลยค่ะครูมันกินหนูไปแล้วอ่ะหนูกำลังกดเครื่องคิดเลยค่ะครูแล้วมันก็กินหนูไปแล้วอ่ะ
อาเจน <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวครูไก่เปลี่ยนให้เป็นอีกอันหนึ่ง
หนูไม่
เปลี่ยนให้เป็น
หนูไม่มีทางออกค่ะหนูก็เลย เข้าไปในช่องแล้วมันก็ผิดค่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า ถ้านักเรียน <laughs> อันนี้มีเวลาให้คิดอยู่ เอาใหม่นะจ๊ะไปโพสต์ใหม่นะจ๊ะ ปึ๊บ
อ่ะ กดใคร
อ่ะ ไปละ อันใหม่แล้วลูกอันใหม่ละ อ่ะพับแชร์เหมือนเดิม
ครับผมครับผม
ใครจะแชร์อีกนอกจากพับใครสามารถแชร์แบบพับได้อีกมันใหญ่ดีอ่ะ เอา <laughs> เดี๋ยวครูช่วยคิดแต่ละข้อนะเรียน ครูช่วยคิด อ่ะสรุปแล้วพับมาเหมือนเดิม อย่ากระดาษก่อน แต่ครูถามนักเรียนก็ลองคิดตามนะคะ
สาวไหม ใช่ได้ยินนะ
อ่ะเห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ
ก็ได้บอก ป้า
ครูค่ะหนูเข้าไม่ได้
ทำไมล่ะลูก
มันหมุนติ้วๆเลยกับครูมันไม่โหลดให้หนู
มันเน็ตมั้งลูกมันเป็นเน็ตหรือเปล่าคะ
ค่ะหนูขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะคะ
อืม
ได้ค่ะเอ้ยถูกด้วย
อืม
อือหือธรรมดา
หนึ่งข้อแล้วคุณพับ
อืม
อ่ะ
พับตอบอะไรนะพับ
100 100
เอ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 ห้าม <laughs> ห้ามนั่น
<laughs>
ห้ามดูเส ข้อนี้เนี่ยอ่ะข้อต่อไปของพับ ทำงานแนวไหนอันนี้ทำงานแนวไหน
น่าจะแนวระดับครับ
แนวระดับนะคะไม่ได้ทำมุมนะหางานก่อน ภาพเขียนสูตรในกระดาษรอเลยถ้าเป็นกรณีนี้ก็ P
ครับผม
เท่ากับ F คูณเดลต้า x ส่วน t อันหนึ่งอ่ะ เราก็มาดู F เป็นเท่าไหร่ เร็ว
นะอากาศ10เคลื่อนที่ไป6 เมตร การ
หมดละ
จะหา กำลังเอาหากำลัง
เดี๋ยวพับข้อนี้เดี๋ยวคนต่อไปข้อขอข้อ เดี๋ยวขอใครแชร์ได้อีกนะคะเปลี่ยนคนแชร์
เอา หากำโอ้
ได้หรือยังเอ่ย
ครับ น่าจะ นี่หรือเปล่า
ได้ถูกต้องเลยครับ
เฉียบ
นะคะอ่ะโอเคขอเป็นคนอื่นแชร์บ้างลูกเดี๋ยว
ครูคะของ
ได้ครับผม
หนูมันไม่ขึ้นโจทย์ค่ะครูมันขึ้นแต่คำตอบกับรูปภาพ
หืม ใช้อะไรอ่ะใช้ Apple เหรอ
ค่ะเป็น Android ค่ะ
Android ทำไมพับทำได้อ่ะพับเป็นอะไรลูก
เป็น Safari ครับ
อ๋อเป็นของ
90
ใช้ได้หมดนะของครูก็ใช้ได้หมดนะ
เกินค่ะ
Safari ก็เป็นของ iPhone อ่ะลองดูซิใครแชร์ได้อีกนอกจากพับลูก ข้าวแชร์ได้ไหมคะข้าว
แป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
ครูขาหนูเข้าไม่ได้อยู่ดีค่ะครู
เออเป็นอะไรวะลูก งั้นเดี๋ยวครูส่งให้ตัวเองใน แชท อันนี้ของ
ของหนูของ Krukai
ของชมพู่
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอันนี้ของข้าว
ครูเห็นปลาดาวหนูไหมคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวของข้าวเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงชมพู่นะลูกเนาะ
เห็นปลาดาวหนูใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
เห็นค่ะเห็นปลาดาวค่ะ
เออ
อ่ะเสร็จแล้วก็เข้าไปดูอันที่สองเมื่อกี้
ด้วยความเร็วคงที่10 เมตรต่อวินาที
เห็นโจทย์ใช่ไหมเห็นโจทย์ใช่ไหม
มันเป็นคน
เออ
ลากอะไรไม่รู้อะค่ะ
เออเนี่ยเป็นคนถูกคนลากแล้วก็มีโจทย์แล้วก็ตัวเลือกก็จะเป็นสีสีอะค่ะ A B C D
เขาบอกว่านักการลากวัตถุให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่10เมตร
ความเร็วคงที่ใช่ไหมพอความเร็วคงที่เกี่ยวกับกำลังต้องสูตรเดียวคืออะไรเอ่ย
E เท่ากับ F คูณ V ค่ะ
ใช่ P เท่ากับ F คูณ V นะคะเราดูซิ F เป็นเท่าไหร่ V เป็นเท่าไหร่
บนพื้นมีแรง V เป็น10หรือเปล่าคะ
V เป็น10 F เป็นเท่าไหร่ลูก
คือหนูใช้แรงเสียดทานบนพื้นได้เลยเหรอคะหรือว่าหนูต้องหา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาใช้คำว่าความเร็วคงที่ที่ครูอธิบายข้อเมื่อกี้ไง
F จาก
ถ้าความเร็วคงที่แรงที่ดึงกับแรงเสียดทานก็จะเท่ากันถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะข้อนี้ก็จะตอบ 4,000เหรอคะ
ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเขาให้เราตอบหน่อยเป็นอะไรเอ่ย
กิโลวัตต์ค่ะ
กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะวันนั้นถ้าตัวเองตอบ4,000นะตัวเองจะ ถูกหรือผิด
ผิด
หนูต้องไปแปลงหน่วยก่อน
ใช่เปลี่ยนวัตต์ให้เป็นกิโลวัตต์เอาพันไป
หารหรือเปล่า
หาร ลอง
ก็จะเป็นสี่เหรอคะ4,000 หาร
ใช่ค่ะ ลองเลือก ตึ๊กถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเคนะคะ เปลี่ยนเป็นชมพู่บ้างลูกเปลี่ยนเป็นชมพู่บ้าง
อืมได้ ได้ได้ค่ะครู
ค่ะค่ะ
เอ่อ
แชร์เลยแชร์เลยเดี๋ยวข้าวหลุดเอง
อ๋อ อุ้ยเห็นหน้าจอหนูไหมคะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
หนูตอบข้อแรกก่อน
ข้อแรก
ตอนนี้หนูเพิ่งทำข้อแรกอยู่เหรอ โอเค
มีเสียงด้วย
<laughs> ใช่มันมีเสียงด้วย คนต่อไปใครจะแชร์ดีเอ่ยข้าเพื่อนนะ
อ๋อ เพื่อน
ใครพร้อมแชร์บอกครูได้เลยลูกจะคนละนิดละหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครเข้าไม่ได้นะคะ หนูเข้าได้หรือยัง
ทันชนิกาค่ะยังค่ะครูมันหมุนอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดครูไปแชร์ในเฟซหนูจะเข้าได้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเราใช้เน็ตสองอันน่ะ
บันได เลื่อน
คือเราต้องเข้าทีมด้วยแล้วเราก็ต้องเล่นวิดีโอด้วยอ่ะ
รถฉัน
ค่ะเพราะว่าอันนี้มันเปิดใน Google Chrome มันต้องใช้ของที่
อืม เดี๋ยวความเร็วเน็ตหนูเท่าไหร่อ่ะ พัชนิกาลูกความเร็วเน็ตหนูเท่าไหร่นะลูก
ครูขามันก็แรงนะคะน้องหนูยังนอนเล่นเกมอยู่เลย
หรอ แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
เป็น
เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้หนูอีกอันหนึ่งที่เป็นไม่ใช่แบบนี้ก็แล้วกันลองเข้าได้หรือเปล่านะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวช่วยไอ้ <laughs> ช่วยชมพู่แป๊บหนึ่ง ชมพู่อันนี้
เอฟ
เคลื่อนที่แนวไหนลูก
แนว ตรงเอ้ยแนวดิ่ง
แนวดิ่งนะคะแนวดิ่ง สูตรเดียวเลยคืออะไร W ต้องเท่ากับอะไร
W เท่ากับ mg เอ้ย W เออถูกแล้ว
การหางานแนวดิ่งนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเคลื่อนที่แบบไหนหนูต้องใช้
W
W เท่ากับ
W เท่ากับ mg เหรอคะ
MGS ลูก MGS
ค่ะ
MG เฉยๆไม่ได้เพราะ W มันคืองาน MG มันคือแรง งานมันมีหน่วยเป็นจูลจะไปเท่ากับแรงหน่วยนิวตันไม่ได้หน่วยมันต่างกันจับมาเท่ากันไม่ได้นะ ครูสรุปให้ฟังแล้วว่าถ้า เราทำงานในแนวดิ่งด้วยความเร็วคงที่คือเจอคำว่าความเร็วคงที่ปุ๊บเนี่ย F คือ mg เลย แต่ถ้าไม่มีประโยคคำว่าความเร็วคงที่ แต่ก็ไม่มีคำว่าความเร่งด้วยนะคะไม่ได้บอกว่าเคลื่อนที่แบบไหนให้สรุปว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นักเรียนก็ใช้ W เท่ากับ mgh เลย ซึ่งในที่เนี้ยบันไดเลื่อนอันเนี้ยหรือ บันไดเลื่อนอันเนี้ยมันมีคนขึ้นตั้งกี่คน
10 คน
10 คนเพราะนั้น mg ต้องคิด10 คน นะคะ mg ต้องคิด10 คน
อ๋อ
แล้ว h คือเท่าไหร่ h คือเท่าไหร่
คนละเป็นร้อย
h คือเท่าไหร่
คูณ
แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะลองคำนวณดูนะคะ
100 450แล้วก็100 mg h h อยู่สูง10คูณ10 30 3 1 3
ตอบเท่าไหร่
3ขอไปไหมคะ 5 15 1500 1,500หรือเปล่าคะ
ก็ลองคิดดูดิถูกไหม
นี่
นะเห็นไหม ลองคิดดูนะคะ เปลี่ยนคนบ้างเปลี่ยนคนบ้างลูก
โอ้เปลี่ยนคน
เปลี่ยนคนใครอยากแชร์หน้าจอบอกครูเลย
โอ้เอ้ยอันนี้คลิปหนูดูคลิปครูค้างไว้ขอโทษค่ะ
<laughs> หน้าครูค้างเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคุณคลิปเก่าคุณหนูไปย้อนดู
เหรอ ใส่เสื้อสีดำตัวเดิมอีกต่างหากนะ
สตีฟจ็อบส์โอ้โห
อ่ะใครจะแชร์ต่อลูก ใครอยากแชร์ต่อเอ่ย คันชิตไม่แชร์บ้างเหรอครับ คันชิต
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมรอคำนวณจากเพื่อนครับ
ผมรอคำนวณจากเพื่อนทำไมงั้นล่ะ <laughs> ใครดีใครพร้อมแชร์ ลุงรัตมณีล่ะคะ ยังอยู่ไหมลุงรัตมณี ฮะ ลุงรัตมณี เอ ถ้าไม่แชร์เดี๋ยวค่ะหาใครดีวะ เพื่อนบ้างลูกเพื่อน เพื่อน เจน อ่ะมาละเพื่อนมาละ เพื่อนเข้าไปทำได้กี่ข้อแล้ว
แป๊บนะคะครูหน้ามันหาย
จ้ะ ละเออ เออโอเคโอเค ถึงข้อนี้ละ ข้อนี้ ใช้สูตรอะไรเอ่ย ข้อนี้ใช้สูตรอะไรคะ ข้อนี้เป็นอัตราเร็วคงที่นะคะ